เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 8 5 1 0 เลขชุด 2 ตัว 8 1 8 2 8 6 8 9 1 1 1 2 1 6 1 9 เลขชุด 3 ตัว 9 8 6 3 8 2 0 1 6 4 1 2 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 7 เข้าหลักร้อยบน 5 เข้าหลักสิบล่าง ล็อกสำเร็จงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 3 4 เลขชุด 2 ตัว 35 36 37 38 43 45 46 47 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 5 เข้าหลักสิบล่าง แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขมงคลปักหลักบน 2 3 9 0 เลขปักหลักร้อย 2 3 6 7 เลขปักหลักสิบ 1 4 6 8 เลขปักหลักหน่วย 2 4 6 9 เลขชุด 2 ตัวบน 1 9 4 9 6 9 8 9 เลขมงคลปักหลักล่าง 2 3 6 9 เลขปักหลักสิบ 2 3 6 9 เลขปักหลักหน่วย 1 5 8 0 เลขชุด 2 ตัวล่าง 9 1 9 4 9 5 9 8 9 0 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขปักหลักบนมาแค่หลักสิบเพียงหลักเดียวคือ 0 เลขชุด 2 ตัวบน 5 1 เข้า 2 ตัวล่าง เลขมงคลปักหลักล่าง 1 เข้าหลักหน่วยล่าง